โอเคครับ สวัสดีครับ กลับมากับเล่นให้เด็กมันดูนะครับ วันนี้เรากลับมากับการรีวิว Hot Toys นะครับ เป็น Hot Toys Hellboy นะครับ จากหนังเรื่อง Hellboy ที่เพิ่งเข้าโรงไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ แต่ว่ากระแสตอบรับของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็อย่างที่เราพอรู้กันว่าตัวหนังตัวดีไซน์ตัวอะไรอย่างเงี้ยทำออกมาได้ดุดัน แล้วก็มีฉากแอคชั่นที่โอเคมากๆนะครับ แต่ว่าในตัวเนื้อเรื่องของหนังอ่ะอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในการว่ากระแสความนิยมของ Hellboy เวอร์ชันนี้ค่อนข้างจะน้อยมากๆนะครับ แต่ว่าในเรื่องของดีไซน์ของตัว Hellboy ตัวนี้ถือว่าไม่แย่เลยนะครับ ถือว่าทำมาดีในรูปแบบที่น่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้เป็น Hot Toys ตัว Hellboy ตัวที่สองแล้วนะครับ เคยออกมาแล้วรอบหนึ่งในเวอร์ชันเก่าของผู้กำกับคนเก่านะครับ ก็คือเป็นผู้กำกับคนละคนกันนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่สวยและคุ้มค่ามากๆครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอบคุณพี่จอยนะครับ ชั้นสามนะครับ ตึกเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กนะครับ ตรงข้างๆลิฟต์แก้วนะครับ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้นะครับ แล้วถ้าเกิดบอกว่ามาจาก channel เล่นให้เด็กมันดูนะครับ จะได้ส่วนลดด้วยนะครับ ก็สามารถเข้าไปพูดคุยกับพี่จอยได้นะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะมารีวิวกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องเล่นให้เด็กมันดูด้วยนะครับ ฝาก Duke Toy Store ด้วยนะครับ สามารถเข้าไป pre-order ของเล่นใหม่ๆได้ที่นั่นนะครับ มาเรามาดูกันนะครับ ก็นี่คือแพ็กเกจกล่อง Hellboy นะครับทำออกมาได้ดูดันแล้วก็ดูเท่มากๆนะครับ นี่นะฮะ สวยมากนะครับ แล้วก็ข้างๆเนี่ยอ่าข้างๆมันแบบนี้ ข้างหลังก็มีสัญลักษณ์ Hot Toys ปกตินะครับ นี่เขียนว่า Hellboy นะครับ ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ดูเท่ดูดันมากๆนะครับ กล่องนี้นะครับนะแต่ว่าผมเอาของทั้งหมดออกมาแล้วนะครับ ก็มาดูกันดีกว่าว่าของทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็ตัวนี้มีความพิเศษนิดนึงอ่าผมหยิบของที่อยู่ในกล่องก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็มีฉากกระดาษเป็นฉาก Hellboy มาให้ด้วยนะครับ ก็เหมือนเป็นเปลวไฟจากนรกนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีด้วยนะครับ มีของแถมลูกเล่นที่ดีนะครับ มาเรามาเลื่อนกล้องแบบ handheld เลยแล้วกันนะครับ ให้ดูกันว่าของบนโต๊ะเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือมีตัว Hellboy หนึ่งตัวนะครับ นี่นะฮะก็เป็นตัว Action Figure นะครับ ซึ่งเดี๋ยว detail เราจะมาคุยกันอีกทีนะครับ เพราะมันมีความน่าสนใจตรงที่ว่าตัว body นะครับ เป็นตัว body แบบยางนะครับ เหมือนตัว Wonder Woman นะครับ ก็น่าสนใจมากๆ มีฐานนะครับ ฐานก็เป็น Hellboy นะครับ มีสัญลักษณ์อะไรเรียบร้อยเลยนะครับ นี่มีชุดเสื้อโค้ทยาวนะครับ เดี๋ยว detail เรามาดูกันอีกทีนะครับ อ่า มี part effect มาให้นะครับ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์สายฟ้า เป็นสายฟ้าไฟนะครับ มีดาบนะครับ มีดาบ ซึ่งในเนื้อเรื่องก็คือเป็นดาบ Excalibur นะครับ อ่า ก็ detail สวยงามนะครับ อันนี้ อ่า นี่นะครับ นี่คือดาบ Excalibur นะครับ ก็ detail สวยงามนะครับ โอเค แล้วก็จะมีอันนี้เป็นมงกุฎไฟนะครับ นี่สามารถเปลี่ยนตรงจุกผมได้นะครับ part effect ไฟมาให้นะครับ อีก สี่ ชิ้นนะครับ สามารถไปวางตรงพื้นได้นะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เป็นเอฟเฟกต์แบบเอฟเฟกต์ไฟนะครับ มีมือมาให้อีก ห้า ชิ้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นวิทยุหรือโทรศัพท์อะไรประมาณนี้ครับ ผมจำไม่ได้ แล้วก็มีที่เกี่ยวกับกางเกงด้วยนะครับ นี่สามารถไปเกี่ยวได้นะครับ อ่ มีเขามาให้นะครับ เขาเปลี่ยนแบบเป็นเขายาวนะครับ โอเค แล้วก็มีอันนี้ครับ มีดาบ Excalibur แบบเวอร์ชันเป็นไฟนะครับ อันนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้สวยมากนะครับ ผมจะเรียกว่า Wing Zap นะครับ ก็น้ำหนักหนักมากๆนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันถือแล้วมันจะรับน้ำหนักได้หรือเปล่านะครับอ่ามีมือมาให้นะครับ มือของฝั่งข้างขวานะครับ ที่เป็นมือแบบมือใหญ่เนี่ยก็มีมือมาให้เปลี่ยนนะครับ มีมือกำกำดาบนะครับ แล้วก็เป็นกำแบบกำเลยนะครับนี่ไม่มีรูเลยนะครับ ก็ทำมาได้ดีนะครับ มีจอยอะไรสามารถเปลี่ยนได้นะครับอ่ามีเสื้อกล้ามสีดำมาให้ด้วยนะครับก็สามารถใส่ได้แล้วก็มีตัวแพ็คอยู่ข้างๆ ก็ถือว่าทำให้ใส่ง่ายขึ้นนะครับ ก็ถือว่าทำมาได้ดีนะครับ ของเยอะมาก แล้วก็มีปืนมาอีกสองกระบอกนะครับอ่านี่นะครับมีปืนแบบนี้หนึ่งกระบอกนะครับอ่าสวยดีนะครับ แล้วก็มีปืนลูกโม่มาฮะอีกหนึ่งกระบอก ซึ่งก็ในตัว Hellboy เนี่ยก็จะมีตัวที่เขาเอาไว้ใส่ปืนได้ด้วยนะครับ นี่ตรงนี้นะครับก็ถือว่า detail น่าสนใจนะครับอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ detail ตัว Action Figure กันนะครับนี่นะฮะนี่คือ Hellboy ในเวอร์ชั่นที่ผมมองว่าก็แทบจะใหม่ที่สุดแล้วนะครับถ้าเราไม่รวม Action Figure ตัวของ Mezco นะครับหรือว่าพวกงานของพันทอยหรืออะไรอย่างเงี้ยจุดขยับก็ค่อนข้างดีเหมือนกันแต่ว่าสเกลมันจะเป็นหนึ่งต่อสิบสองนะครับนี่แทบจะเป็นสเกลหนึ่งต่อหกตัวแรกๆที่เป็น Hellboy จริงๆก็คือถ้าเทียบเป็นเวอร์ชันหนังเนี้ยก็คือมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับที่ทำออกมานะครับก็ถือว่าทำมาได้น่าสนใจมากๆนะครับซึ่ง detail ตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับผมมองว่าเป็นตัว Hellboy ที่ทำมาดีมากๆหนึ่งตัวเลยแหละอันนี้คือผมมองว่าถ้าเราตัดเรื่องข้อจำกัดของมันก่อนอย่างแรกเลยคือ body มันเนี่ยมันเป็นยางนะครับ detail ของมันเนี่ย body มันเป็นยางซึ่งทำให้เจ้าตัวแบบตรงรอยต่อแขนอะไรเงี้ยมันไม่มีรอยต่อไม่มีตะเข็บเลยนะครับมันเป็นจุดที่ดีมากๆในการตั้งโชว์นะครับแต่ว่ามันก็ต้องแลกมากับเรื่องของในอนาคตเนี่ยยางมันอาจจะแตกได้นะครับเนี่ยมันขยับได้แล้วมันก็ไม่มีรอยต่อเลยนะครับมันเป็นยางที่เหมือนกับมีจอยอยู่ข้างในนะครับซึ่งวิธีการนี้มันคือวิธีการเดียวกับการทำ Puppet Stop Motion นะครับของพวกสตูดิโอแอนิเมชันหลายๆค่ายนะครับที่ทำเป็นเหมือน Stop Motion การ์ตูนที่ทำจากดินน้ำมันบ้างหรือทำเป็นของเล่นที่ทำเป็น stop motion เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้เทคนิคเดียวกับแบบนี้นะครับนั่นคือเขาเรียกกันว่า puppet stop motion นะครับก็คือใช้โครงภายนอกเนี่ยเป็นยางแล้วข้างในก็เป็นโครงเหล็กนะครับมันจะทำให้วัสดุเนี่ยดูเหมือนไม่มีรอยต่ออะไรประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับเข็มขัดนะครับเข็มขัด detail ดีมากนะครับมีอุปกรณ์มาให้นะครับนี่นะครับมือก็มีพวกอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับมือแขนใหญ่เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีด้วยนะครับนิ้วเนี่ยที่ให้มากับตัว figure เนี่ยก็เนี่ยครับสามารถขยับนิ้วได้นะครับเป็นลวดนะครับก็ถือว่าทำมาดีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีจุดขยับที่เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ส่วนหน้าของ Hellboy เนี่ยดูอย่างนี้ผมก็มองว่าก็ทำสวยนะครับทำสวยแต่ผมมองว่าดีไซน์ของหน้า Hellboy เนี่ยผมชอบเวอร์ชันเก่ามากกว่านะครับมี detail ของเรื่องขนเรื่องอะไรหางข้างหลังนี่ก็ดัดได้นะครับเป็นยาง detail ช่วงล่างเนี่ยก็จะเป็นกางเกงที่เป็นกางเกงทหารนะครับซึ่งถ้าบีบๆเนี่ยข้างในก็เหมือนจะมีการทำเป็นซับใน มานิ่มๆมาด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าทำให้ขามันเป็นทรงนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วก็ช่วงข้างล่างก็เป็นรองเท้า combat นะครับก็ทำมาได้สวยมากนะครับนี่ใต้เท้าก็มีรอยดอกยางรองเท้าด้วยนะครับตัวนี้ก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าถ้าเทียบกับของที่ให้มาทั้งหมดแล้วเนี่ยกับเรื่อง detail ทั้งหมดตรงนี้ work มากๆนะครับมันเยอะมากๆเรียกได้ว่าเล่นกันเพลินเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ถือว่าถ้าใครที่เป็นแฟน Hellboy แล้วไม่ติดว่าจะต้องเป็นเวอร์ชันไหนเนี่ยถ้าคุณกำลังมองหาเวอร์ชันหนึ่งต่อหกดีๆสักตัวหนึ่งผมมองว่าตัวนี้คือตัวที่เป็น the best ที่สุดตอนนี้เลยเหมือนกันนะครับตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะตอนนี้ล็อตไทยยังไม่เข้านะครับถ้าเป็นล็อตฮ่องกงก็คุยกับพี่จอยก่อนแล้วกันนะครับโอเคทีนี้นะครับเรามาดูที่จุดขยับของตัว Action Figure กันนะครับหลักๆเลยหัวก็ขยับได้ปกตินะครับนี่เอวขยับได้นะครับตรงช่วงอกเนี่ยจริงๆเนี่ยขยับได้นะครับเนี่ยจะสามารถกดได้ประมาณจังหวะ หนึ่งถึงสอง จังหวะนะครับทางข้างนี้ขยับไม่ได้นะครับแล้วก็ตรงช่วงคอเนี่ยก็ขยับไม่ได้เหมือนกันนะครับแขนเนี่ยสามารถยกขึ้นมาได้ประมาณเก้าสิบองศานะครับทั้งสองข้างเลยนะครับแล้วก็ยกขึ้นมาข้างหน้าเนี่ยจริงๆยกได้นะครับแต่จะรู้สึกว่ามันรั้งกับตรงนี้นะครับข้างหน้าข้างหลังเนี่ยแนะนำว่าอย่ายกเลยดีกว่าครับเพราะมันมีโอกาสที่จะทำให้ตัวยางเนี่ยมันฉีกขาดได้นะครับถ้าไม่จำเป็นก็โพสเป็นเชิงแบบขึ้นมาทางข้างดีกว่านะครับโอเคแล้วก็ ศอกนะครับขยับได้นะครับนี่ประมาณเก้าสิบองศานะครับหมุนไม่ได้นะครับไม่มีจุดหมุนในช่วงของศอกหรือช่วงแขนตรงบนเนี่ยนะครับก็จะทำให้การขยับเนี่ยอาจจะไม่ดูธรรมชาติมากนะครับโอเคมือก็เป็นบอลจอยสามารถถอดเปลี่ยนได้ปกตินะครับทีนี้ก็มองว่าจุดขยับเนี่ยถือว่ามีข้อจำกัดอยู่ประมาณนึงนะครับนี่ครับทั้งสองข้างเลยนะครับศอกข้างนี้ก็สามารถขยับได้แต่ว่าในฝั่งของมือใหญ่เนี่ยจะมีจอยตรงข้อศอกนะครับ อ่าซึ่งของฝั่งฝั่งแขนเล็กเนี่ยไม่มีนะครับไม่มีจอยตรงข้อศอกนี่ครับมือใหญ่ก็จะสามารถยกขึ้นมาแบบนี้ได้แล้วก็มือตรงนี้ก็จะเป็น ball joint นะครับสามารถขยับได้ค่อนข้างเยอะขายกได้ประมาณเกือบเก้าสิบองศานะครับเข่าเป็น double joint นะครับถือว่าขยับได้เยอะมากนะครับในช่วงขานี่ยกทั้งข้างก็ได้เยอะนะครับแล้วก็ปลายเท้าเนี่ยเป็น ball joint นะครับรองเท้า combat เนี่ยค่อนข้างแข็งเหมือนกันเป็นยางแข็งๆนะครับตรงปลายข้อเท้าเนี่ยก็ยังพอขยับได้เล็กน้อยนะครับเนี่ยไม่แย่นะครับไม่แย่โอเคทีนี้นะครับเรามาดูที่เรื่องอ่าลูกเล่นเพิ่มเติมนะครับของตัวนี้กันนะครับก็หลักๆเลยเนี่ยผู้อุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยให้มาค่อนข้างเยอะนะครับในเรื่องของชุดเนี่ยผมมองว่าให้มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นลูกเล่นที่ดีมากๆแล้วนะครับแต่ว่าในเรื่องของการใส่ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับก็ชุดเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของแพ็คที่สามารถถอดเปลี่ยนก็ดึงหัวออกมาแล้วก็ใส่แบบปกติได้เลยนะครับแต่ว่าในตัวเสื้อโค้ทเนี่ยอันนี้นะครับอาจจะใส่ยากนิดนึงนะครับก็เราจะต้องถอดแขนตัวแขนใหญ่ออกมาก่อนนะครับซึ่งเราสามารถดึงออกมาได้เลยนะครับแบบนี้นี่นะครับก็คือเป็นจอยปกติเลยทำให้เราใส่ชุดได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคแล้วก็ตัวชุดเนี่ยก็จะมีเรื่องของอ่าเป็นลวดนะครับทำให้ผ้าเนี่ยอยู่ทรงก็ถือว่าเป็นลูกเล่นที่ดีนะครับสำหรับตัวชุดแล้วก็ชุดเนี่ยมีโลโก้ของ Hellboy ของอะไรอย่างนี้มานะครับก็คือ detail ค่อนข้างดีมากๆนะครับนี่คอเสื้อมีเหมือนแบบเป็นหนังกลับอะไรอย่างนี้มาด้วยนะครับก็ถือว่าทำได้โอเคนะครับปืนนะครับที่เขาให้มาเนี่ยก็ ลูกเล่นก็จริงๆก็สามารถหมุนพวก magazine ได้นะครับแล้วก็สามารถเอาไปใส่ตรงซองปืนตรงกางเกงเขาได้นะครับนี่อ่ะก็ตรงปืนนะครับสามารถใส่เข้าไปได้เลยแบบนี้นะครับก็คือเท่มากๆนะครับแล้วก็ตัวของอ่าคล้ายๆมือถือนะครับก็สามารถเสียบตรงเอวได้เหมือนกันนะครับก็หาที่เสียบได้เลยนะครับตามอัธยาศัยอ่าอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องลูกเล่นอย่างอื่นนะครับก็อ่าเรื่องเขาก็สามารถถอดเปลี่ยนได้เลยนะครับอย่างเช่นดึงนี่นะครับเราสามารถดึงออกมาได้เลยนะครับตรงหัวเนี่ยแล้วเราก็เลือกเขาเทียบเข้าไปนะครับนี่นะครับง่ายๆเลยก็คือจะกลายเป็นตัว Hellboy ที่เขายาวขึ้นนะครับสามารถเปลี่ยนได้ทั้งสองข้างเลยลองเปลี่ยนให้ดูอ่านี่นะครับก็มันจะกลายเป็น Hellboy ที่ดูเข้มและดูดุดันขึ้นนะครับถ้าเราเปลี่ยนเขาของ Hellboy ไปนะครับทีนี้แล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของมงกุฎไฟนะครับซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันจะอยู่ตรงข้างหลังหัวนะครับมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นหมุดของตัวจุกผมนะครับนี่นะครับคือตรงนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ตัวเนี้ยมันจะอยู่ติดอยู่ในรูเนี้ยนะครับจะเป็นแบบเหมือนเหมือนปอยผมที่เขามัดไว้นะครับเราสามารถดึงออกมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวมงกุฎไฟอ่ะเสียบเข้าไปได้นะครับนี่นะครับเสียบเข้าไปนี่ทีนี้ Hellboy ก็จะมีมงกุฎไฟนะครับอยู่บนหัวด้วยซึ่งก็เป็นลูกเล่นที่ดีนะครับก็คือทำออกมาได้ค่อนข้างจะครบถ้วนในเนื้อเรื่องของตัว Hellboy ภาคนี้เลยนะครับเพราะว่าหลังจากที่ตัว Hellboy ตัวนี้ได้จับดาบ Excalibur นะครับก็เขาก็จะได้พลังของตัวแบบตัวดาบมาด้วยทำให้เขาแบบเขางอกออกมาแล้วก็ดาบเขาก็เป็นไฟหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับไปสู้กับตัวอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วนะฮะแต่ว่ามันมีความ epic สูงมากซึ่งกลายว่าเจ้าตัวนี้ของเนี่ยค่อนข้างจะครบมากๆนะครับสำหรับการเป็น character Hellboy ของหนังภาค Hellboy ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าคนที่ชอบไม่ควรพลาดจริงๆนะครับสำหรับตัว Hellboy นะครับก็หลักๆประมาณนี้ครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเล่นให้เด็กมันดูด้วยนะครับฝาก Duke Toy Store ด้วยนะครับสามารถเข้าไป pre-order ของเล่นใหม่ๆได้ที่นั่นนะครับไว้เรามีตัวอะไรใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวเราเอามารีวิวให้ชมกันนะครับก็ถ้าใครมีข้อคิดเห็นอะไรสามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับเย้